สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube คนอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆทุกจังหวัดทุกอำเภอ มื้อนี้ก็มาอัปเดตมาถ่ายคอกงัวใหม่ให้พี่น้องเบิ่ง ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เสาแปดต้นก็ได้ย้ายงัวเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่กี้หม่องนี้ก็ที่เคยถ่ายเบิ่งอะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่กลางเดิ่น บ่มีคอกเนาะ ตอนแรกก็เสาแปดต้นก็ว่าใหญ่อยู่เด้พี่น้อง บัดเอางัวเข้ามาอยู่แหม งัวโตใหญ่ล่ะพี่น้อง งัวเพิ่นโตใหญ่เนาะ แคบเด้บัดนี้ แนมเบิ่งก็เลยแคบก็เลย งัวข่อยก็ฮ้องเบ้เบ้อยู่ เพิ่นหิวหญ้าพี่น้อง พอแต่เอามาเข้าคอกก็เลยตัดหญ้าไปบด ตัดหญ้าไปบด เพิ่นเห็นเข็นรถหญ้าผ่านหน้าเพิ่นไป เพิ่นก็เลยฮ้องตาม คูณแต่สีนวลข่อยนี่แหละ นี่บ่สนใจหยังเด้จ้ะวะ กินอย่างเดียว กับลูกชายเพิ่นน่ะ KF31 น่ะ คือกันเลย กินอย่างเดียว บ่ได้สนใจหยัง ไผสิฮ้องก็บ่สน กินเฟืองดีดี กินหญ้าก็ดี เล็มหญ้าก็ดี คูณคูณ อยากได้หน่อ อยากได้แนวก็ออกมาเป็นลูกชายซะ เป็นตัวผู้ อยากได้ตัวแม่นะ อยากได้ตัวแม่ ทับแล้วเด้พี่น้องนี่ ทับแล้ว จักสิติดจักบ่ ทับ KF31 คือเก่าแล้วนี่ ทับ KF31 คือเก่า ทับไปได้ประมาณ 10 กว่ามื้อแล้วล่ะ จักจะติดให้จักบ่ ขอให้ติดเถอะ โอ้ย มีอยู่ตัวเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย ทรงสิบ่คูณซะละว่าจะแม่นเพิ่นฮ้อง ตัวอื่นก็บ่เห็นเขาฮ้องเลย เขาก็กินตุยตุยอยู่เด้เบิ่งนี่ แม่นี่ก็ CY เด้พี่น้อง CY096 เขาว่า ท้อง ถ้าเบิ่งว่าจะคลอดมื้อใด ใบก็บ่มี ซื้อมาจากเพิ่นก็ใบเบยก็บ่ได้ ฮู้บอกแต่ว่าท้อง ส่งคลิปตรวจท้องมาให้ก็คลิปจักงัวโตใดเป็นงัวโตใด โอ้ย ซื้องัวออนไลน์เนาะพี่น้อง ทำใจ ทำใจ แล้วแต่ดวง คันดวงข่อยดีข่อยก็คงสิโชคดี คือโตนั้นคือกัน โตไอ้สีนวลโตนั้นข่อยก็ซื้อออนไลน์ แต่ว่าดวงดีก็เลยได้ดีเนาะ ลูกเพิ่นออกมางามงาม อันนี้ก็เจ้ากาเลต อันนี้ก็ทับแล้ว จักจะติดจักบ่ ได้ 2 เดือนแล้ว ได้ 2 เดือนก็บ่เห็นขึ้นอีกจักเทื่อ ก็คงจะติดอยู่ละติ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคอกงัวให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ พาเอางัวเข้ามาอยู่คอกใหม่ก็เลยมาอัปเดตมาถ่ายให้เบิ่ง ลูกชายข่อยกินบ่สนใจหยัง อันนี้ก็มาใหม่ ลูกสาว ลูกสาวน้อยมาใหม่ กินเฟืองดีคือกันพี่น้อง กินเฟืองดีเป็นตาหน่าย แต่แม่นบ่คูณ บ่คูณเด้แม่นั่นน่ะ ฮ้องอยู่เบิดมื้อ จักเพิ่นเป็นอีหยัง เบิ่งในลูกชายข่อยกินหญ้า แต่ว่ากินเฟืองแหม กินดีคือหยัง บ่ได้สนใจมนุษย์ตนใดเด้อนี่ <laughs> เบิ่ง <laughs> งัว 3 เดือนมื้อนี้ กินเอา กินเอา บ่ได้สนไผ พุ้น นั่นแม่นั่น จักเพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นจั่งฮ้องทุกมื้อทุกเว็น เช้าแลง เช้าแลง จักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งฮ้อง กินแล้วก็ฮ้องคือเก่าเด้พี่น้อง สาเหตุมาจากอีหยังก็บ่รู้คือกัน งัวมาใหม่ซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนี่ พุ้น แม่ลูกอ่อน อันนี้นี่ลูกสาวเพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นนี่ จักเพิ่นเป็นหยัง โอ้ย ข้อยว่า เดี๋ยวบ่คูณหลายก็สิขายถิ่มซะบุ สิซื้อใหม่ เห็นอันในยูทูบ มีแต่ตัวงามๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คนอีสานใต้ก็มือใหม่เนาะ อันใดเฮ็ดบ่ถืก อันใด <laughs> ก็บอกกล่าวกันได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดผู้เพิ่นเซียนแล้ว ผู้เพิ่นเก่งแล้วก็บอกกล่าวคนอีสานใต้ได้เด้อค่ะ แนะนำได้เนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้ะ